สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Aksorn Learn ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงภาษาไทยของชั้นป .หก ค่ะ เรานะคะยังอยู่กันที่เรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไปค่ะ นี่นะคะคือสิ่งที่เรานะคะเรียนไปก็คือไปยันใหญ่นั่นเองค่ะยังจำได้ไหมคะว่าไปยันใหญ่เนี่ยมีวิธีการใช้แล้วก็มีวิธีการอ่านยังไงบ้างคะ สำหรับไปยันใหญ่นะคะจะมีวิธีการใช้เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เขานะคะจะมีวิธีการใช้ทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตามตำแหน่งดีกว่านะคะจะได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือ ตำแหน่งแรกนะคะจะอยู่ที่ ท้ายข้อความค่ะ พออยู่ท้ายข้อความเนี่ยเขาจะสามารถอ่านได้สองวิธีนั่นก็คืออ่านว่า ละนะคะแล้วก็ และอื่นๆค่ะ เป็นการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสิ่งที่กำลังกล่าวถึงในข้อความเนี่ยสามารถที่จะมีอย่างอื่นได้อีกนะคะแต่ว่าในเวลาที่เขียนเนี่ยสามารถยกตัวอย่างมาให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีที่สองนะคะก็คือการวางไว้กลางข้อความค่ะ เวลาที่วางไว้กลางข้อความนะคะเราจะอ่านไปยันใหญ่ว่าละถึงนะคะละถึง จะเป็นการตัดข้อความตรงกลางออกไปนะคะแล้วก็เหลือข้อความข้างต้นแล้วก็สุดท้ายเอาไว้นะคะแล้วก็เอาตัวของไปยันใหญ่เนี่ยไปแทนข้อความตรงกลางนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทุกๆคนนะคะยังจำวิธีการอ่านของเขาได้อยู่หรือเปล่านะเราได้ทบทวนกันแล้วนิดนึงเนาะอ่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะลองอ่านนะคะข้อความให้นักเรียนฟังค่ะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะเติมไปยันใหญ่ลงไปว่าจะอยู่ท้ายหรือว่าอยู่กลางนะคะมาดูที่ข้อความแรกค่ะ ครูอ่านว่าผลไม้ในประเทศไทยมีทุเรียนมังคุดส้มและอื่นๆเราจะวางไปยันใหญ่ไว้ตรงไหนคะ อืมเราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะก็คือตรงท้ายข้อความนั่นเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่ถ้าสังเกตเนี่ยคือครูก็จะอ่านและอื่นๆอยู่ตรงข้างท้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้ค่ะเป็นเนื้อเพลงนะคะของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะครูก็จะอ่านว่า ข้าวรพุทธเจ้าละถึงดุจจะถวายชัยชโย อ่าเราจะเอาใบยันใหญ่ไปไว้ตรงไหนคะ อืมก็คือเอาไว้ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะคะ แทรกเอาไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าครูอ่านว่าละถึงใช่ไหมคะนั่นก็คือจะต้องมีการตัดคำ ตรงกลางออกไปนะคะแล้วก็เหลือเหลือตรงข้างเอ่อข้างต้นแล้วก็ข้างท้ายสุดเอาไว้นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อความนี้นะคะ บ้านของเพลงขายเครื่องดนตรีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเปียโนกลองทรัมเป็ต ละ อ่าเราก็จะเอาไปยันใหญ่ไปไว้ตรงนี่นี่นะคะไว้ตรงท้ายนะคะแบบนี้อ่าข้อความนี้ค่ะ พี่เล่นกีฬาหลายชนิดเช่นว่ายน้ำ วิ่งฟุตบอลและอื่นๆเราจะเอาไปยันใหญ่ไปวางไว้ตรงอ่าตรงหลังกับคำว่าฟุตบอลนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่ายน้ำวิ่งฟุตบอลเนี่ยพี่ก็สามารถจะเล่นกีฬาอื่นๆได้อีกนะเนี่ยเล่นได้เยอะมากๆนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนอะไรค่ะเครื่องหมายวรรคตอนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเราเคยเจอเขามาแล้วนะคะในอักษรย่อค่ะ ทุกๆคนจำได้ไหมคะว่าเราเจออะไร อ่าเราเจอนี่นะคะคิดว่าทุกคนน่าจะจำชื่อเขาได้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปเฉลยนะคะ ในสไลด์ถัดไปค่ะ เขาก็คือมหัพภาคหรือว่าจุดนั่นเองนะคะเราเคยเจอเขาไปแล้วนะคะในอักษรย่อหรือว่าคำย่อนั่นเองดังนั้นนะคะหน้าที่ของเขาหน้าที่หนึ่งก็คือใช้กับคำย่อแล้วก็อักษรย่อนั่นเองนะคะ นี่ค่ะอันนี้เลยนะคะ เรานะคะก็จะวางมหัพภาคหรือว่าจุดนะคะไว้ข้างหลังสิ่งที่เราต้องการจะย่อนั่นเองแต่ว่าเวลาที่เราอ่านก็เหมือนเดิมเลยนะคะเราก็จะอ่านเป็นคำเต็มนะคะอย่างอันนี้นะคะพศที่เราอ่านกันสั้นๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องอ่านเป็นคำเต็มว่า พุทธศักราชนะคะพุทธศักราชอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าที่อื่นๆของเขามีอะไรอีกบ้างค่ะ หน้าที่ต่อมาของเขานะคะก็คือสามารถที่จะใช้เขียนหลังตัวเลขนะคะหรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับได้ด้วยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเราก็จะเอาจุดเนี่ยวางไว้หลังตัวเลขนะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราวางไว้นะคะเราก็จะไม่อ่านจุดข้างหลังนะคะ เราก็จะอ่านไปเลยค่ะเลขหนึ่งคะข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหรือ ข้อกอไก่ข้อขอไข่ข้อคอควายกขอคอแบบนี้ก็ได้นะคะที่เป็นตัวเลือกเวลาที่เราทำข้อสอบนะคะเราจะไม่อ่านจุดข้างหลังนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นข้อย่อยๆนะคะอย่างเช่นแบบนี้ เราจะต้องอ่านชื่อจุดหรือชื่อเครื่องหมายเนี่ยลงไปด้วยนะคะไม่อ่านมหัพภาคนะคะเราจะอ่านว่าจุดนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะเราก็จะอ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่านรวมไปด้วยนะ อย่าลืมนะคะ อ่านจุดนะคะ ไม่อ่านมหัพภาค อ่า เห็นไหมคะ มีสามหน้าที่แล้วนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับมหัพภาค ต่อมาค่ะ เขานะคะ ก็ยังสามารถจะเป็นสิ่งที่ใช้คั่นตัวเลขบอกเวลาระหว่างชั่วโมงกับนาทีได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะ นี่นะคะ เราน่าจะเคยเห็นกันนะคะ ตามหนังสือต่างๆนะคะ เวลาที่บอกเวลา ทีนี้เวลาที่เราอ่าน อ่านแบบไหน เราอ่านเวลาไปเลยค่ะ ไม่ต้องอ่านจุดนะคะ เราก็จะอ่านอย่างนี้ เราก็จะอ่านว่า อันนี้คือตัวชั่วโมงถูกไหมคะ ก็จะเป็น เก้านาฬิกาสิบนาที เก้านาฬิกาสิบนาที เห็นไหมคะ เราจะไม่อ่านจุด ไม่อ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ เราจะอ่านเวลาไปเลยนะคะ ทีนี้อันต่อไปค่ะ จุดทศนิยมนะคะ ที่เป็นหน่วยเงินตรานะคะ ตรงนี้ นะคะ หน่วยเงินตราตรงนี้นะคะ เราก็จะต้อง อ่านชื่อ อ่านหน่วยของเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องอ่านจุดนะคะ อย่างอันนี้เราก็จะอ่านว่า หกบาทนะคะ ห้าสิบสตางค์ หกบาท ห้าสิบสตางค์นะคะ ไม่ต้องอ่านจุดตรงนี้นะคะ ไม่อ่านเสียงนะ ก็คืออ่านไปเลยว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เงินจำนวนที่เรามีมีเท่าไหร่อ่านไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านี่นะคะ มหัพภาคนะคะ ถ้าเรานับดูดีๆแล้วเนี่ย เขามีหน้าที่อยู่ประมาณ ห้า หน้าที่ด้วยกันเลยนะคะ เวลาที่เราจะต้องอ่านเนี่ย ดังนั้นเราต้องดูดีๆนะคะ ว่าเขาอยู่ในโหมดของหน้าที่อะไรนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยอ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านกันค่ะว่าหน้าที่แต่ละหน้าที่ที่เขา มีเนี่ย เราจะต้องอ่านแบบไหนอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูที่ข้อความแรกเลยค่ะ อ่ะ เราดูก่อนว่า เขาอยู่ในหน้าที่อะไรตอนนี้นะคะ สำหรับมหัพภาคหรือว่าจุด อืม ถ้าเราดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขากำลังอยู่ในหน้าที่ของ อักษรย่อนั่นเองนะคะ ดังนั้น ตรงนี้เราก็ต้องอ่านเป็น คำเต็มนะคะ โดยที่ไม่ต้องอ่าน จุด ไม่ต้องอ่านมหัพภาคนะคะ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย เราก็จะอ่านว่า พี่ของฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ พี่ของฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ เห็นไหมคะ เราไม่อ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราดูก็คือตรงนี้นะคะ ที่มีเครื่องหมายมหัพภาคหรือว่าจุดอยู่ เขากำลังทำหน้าที่อะไรคะ อ่า ทำหน้าที่เป็น อักษรย่อคำย่อนะคะ ช่วยอักษรย่อกับคำย่ออยู่ ดังนั้นเราก็จะอ่านเป็นคำเต็ม อ่านว่า นิ่มอยู่ที่จังหวัดน่าน นิ่มอยู่ที่จังหวัดน่าน อ่า เห็นไหมคะ นี่นะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราอ่านอักษรย่อเนี่ยเราจะต้องอ่านเป็นคำเต็มเสมอ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจำเป็นจะต้องสังเกตข้อความรอบๆด้วยนะคะว่าเขากำลังพูดถึงอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นอักษรย่อนี้มาก่อนเนี่ยแล้วเรามาอ่านเลยเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะคะ อย่างข้อความแรกเนี่ยยังมีตัวช่วยก็คือคำว่าเดือน เราก็จะรู้ได้แล้วอ๋อกจุดพอจุดคือชื่อเดือนแน่นอน ส่วนอันนี้นะคะ จะเห็นคำว่าอยู่ที่ คิดว่าถ้าลองคิดดูก็น่าจะเป็นที่อยู่ละมั้ง อ่ะก็น่าจะเป็นจังหวัด อำเภอ หรือตำบลนะคะ ถ้าจอจุดก็คือจังหวัดนะคะ อ่ะนี้ต่อไป อ่ะข้อความแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่าอันนี้ก็จะอ่านว่านักเรียนลองดูที่ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนลองดูที่ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะอ่ะอันนี้อ่านจุดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อนะคะ ตามที่เราเรียนมาแล้ว แต่ว่าเขาเป็นข้อย่อยค่ะ อ่านี้เป็นข้อย่อย ไม่ได้เป็นข้อสอง ข้อสามนะคะ แบบที่ไม่มีตัวเลขต่อ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องอ่านเครื่องหมายเข้าไปด้วยนะคะ เราต้องอ่านคำว่าจุดลงไปด้วย ไม่อ่านว่ามหัพภาคนะคะ เราอ่านว่าจุดอย่างเดียวเนาะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมนะ ดูก่อนว่าเขากำลังทำหน้าที่อะไรอยู่ อย่างอันนี้ไม่ใช่อักษรย่อแน่นอนนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อความนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่า ข้อความนี้นะคะ ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่ามันพูดเกี่ยวกับเงินนะคะ ดังนั้นตรงจุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน่วยของเงินตราแน่นอนนะคะ เราก็จะอ่านว่าเงินทอนทั้งหมด ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ เงินทอนทั้งหมด ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ โดยที่เราก็จะไม่อ่านเสียงเครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ เราก็อ่านชื่อเงินตราไปเลย ตัวของจุดเนี่ยมีหน้าที่แค่มาคั่นเฉยๆว่า อ๋อ ตรงนี้นะ เป็นสตางค์แล้วนะ ไม่ใช่บาทนะคะ จะเห็นได้ว่าในสองข้อความนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่เนี่ยต่างกันมากๆนะคะ แล้วคำอ่านเนี่ยก็ต่างกันมากๆด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องสังเกตให้ดีๆค่ะว่าข้อความรอบๆเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ เพราะว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยอ่านชื่อนะ อ่านชื่อเครื่องหมาย แต่พอเป็นข้อความนี้ไม่อ่านเห็นไหมคะ อ่านชื่อเงินไปเลย อ่านชื่อหน่วยเงินไปเลยว่า อ๋อ กำลังพูดถึงหน่วยเลข ยี่สิบสาม ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ แบบนี้เห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะ สำหรับเรื่องมหัพภาคเนี่ยเป็นเรื่องที่ก็จะมีความซับซ้อนนะคะ เหมือนกับไปยานใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเขาเริ่มจะมีหน้าที่หลายอย่างมากขึ้น รวมไปถึงวิธีการอ่านเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เรานะคะฝึกฝนบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเจอว่าเขาเนี่ยไปทำหน้าที่อะไรตรงไหนบ้าง เวลาที่เราอ่านเราเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจำได้เองว่าอ๋อ นี่นะเขากำลังทำหน้าที่นี้อยู่อ่านแบบนี้ไม่ใช่อ่านอีกแบบหนึ่งนะคะสำคัญมากๆสำหรับสิ่งนี้ดังนั้นฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะวันนี้นะคะครูแพรวนะคะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education